ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction เพลงที่ชื่อว่า บอกรักเป็นกลอนนะผมของ MANR นะผมก็ เราเคยได้ reaction ของคนนี้ไปชื่อเพลงว่า อ่า ไม่ใช่หน้าหนาวที่แล้ว พี่สกบ้านพี่สกลหนาวแล้วบ้านน้องหนาวหรือยัง เนี่ยผม แล้วก็ได้เห็นผลงานเขาออกมา หลายเพลงมากๆนะผมแล้วก็ มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วแต่ละเพลงก็ออกมาก็คือดีมากๆเพราะมากๆนะผมก็ สำหรับวันนี้เราจะมารับชมกันนะครับในเพลง นี้ว่าจะเพราะขนาดไหนนะผมปล่อยไปสิบชั่วโมงได้ สามแสนวิวนะฮะ ไปรับชมกันฮะ
บอกรักออกมาเป็นก่อนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนไม่ได้ให้แข่งกับใครคำนี้ฉันพูดจากใจตอนที่ฉันเขียนเพลงนี้เธอคงจะเผลอหลับไปฉันบอกว่ารักผ่านในเพลงตื่นมาคงได้ยินเอง
โอ้ โอ้โห
อยู่กับฉันนานๆนะอย่าได้กลัวว่าฉันจะอายใครถึงเธอจะดูธรรมดาแต่นี่แหละที่ฉันต้องการเธอไม่ต้องสวยและเลิศเลอแต่มีค่าที่สุดที่ฉันได้พบเจอ เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ต้องการนะหากเทียบกับเธอเธอมีค่ากว่านั้นเมื่อตอนอยู่ใกล้และคอยฟังเพลงนี้นะฝากความคิดถึงไปกับเพลงละกัน
โอ้โห
อยู่ใกล้ก็เป็นเธอ เพราะใจฉันเป็นของเธอบอกรักออกมาเป็นก่อนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอนที่มีให้เธอก็เพราะว่ารักไม่ได้ให้มาช่วยลืมใครหยุดน้อยใจสักทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนตอนนี้ฝนพรำให้เธอกอดฉันเอาไว้
ความหมายดีมาก
คืนนี้จะมีแค่เราแอบจูบเธอในยามที่เธอนอนขอพรกับดวงดาวในตอนที่เธอหลับ ถึงแม้ว่ารักไม่ได้นิรันดร์ แต่จะดูแลให้ดีในตอนที่อยู่ข้างฉัน บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่จูบเธอละในยามนิทราให้ฝนกับฟ้าช่วยเป็นพยานไม่ต้องทำให้รักของเรานั้นเป็นตำนานขอแค่รักของเรานั้นเท่ากันทุกวัน
เดี๋ยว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 
บ้านเธอมันก็ไม่ได้ไกลถ้าหากบอกคิดถึงฉันก็จะรีบไปเพียงแค่อยากจะเจอนะไม่ได้หวังอะไร
ไอ้นี่แม่งสามเลยดีกว่า
ถ้าเธอไม่เชื่อจะลองดูไหม บอกรักออกมาเป็นกลอนให้เธอฟังกันจากหัวใจเป็นเสียงสำเนียงให้ได้ฟังเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องคนเก่าตอนนี้ก็มีแค่เรา เขาเทียบกับเธอไม่ได้แน่นอน
โหจบน่ารักมาก ครับก็จบแล้วกับบอกรักเป็นกลอนนะครับผมเพราะมากๆเพราะโคตรๆแล้วก็มีแรป จะเรียกว่าแรปดีไหมเนี่ยมันเป็นการแรปแต่ว่ามันเป็นการร้องด้วยมันเลยเพราะมากๆแล้วมันก็ ฟังเพลินหูมากๆแล้วมันก็คล้องจองมากๆด้วยนะฮะ เลือกจังหวะได้ดีแล้วก็สวยคำสวยมากๆแล้วที่ชอบคือ ที่ชอบคือตอนสุดท้ายปิดได้น่ารักมากนะครับผมเดินควงสามเลยนะฮะ ทำไมมันดู ดู ดูย้อนแย้งกับเพลงสักนิดนึง <laughs> ก็หล่อครับก็หล่ออะไรอย่างเงี้ย แต่สามคนนั้นน่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่านะแล้วก็ไปชกแฟนชก ชกสาวๆมานะฮะ น่ารักมากๆก็ ความหมายดีมากเพลงนะครับผมก็อารมณ์เหมือนว่า ฉัน แต่งเพลง เธอตื่นมาเธอคงจะได้ฟังนะครับผม แล้ว เพลงนี้หมายความว่าแบบ เธอไม่ต้องห่วงเธอถึงเธอจะธรรมดาแต่ว่าเธอมีค่ามากๆแล้วก็ ไม่ได้คิดจะเอาเธอมาแทนใครเนี่ยผม แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า คนเก่าสู้เธอไม่ได้แน่นอนชอบตรงนี้คนเก่าสู้เธอไม่ได้แน่นอนนะครับผมรู้สึกว่าแบบ เขาดูให้ ให้เกียรติคนใหม่แล้วก็รู้สึกว่า รักคนใหม่จริงๆเปิดใจให้คนใหม่นะครับผมลืมแฟนเก่าไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม สุดยอดมากๆนะครับผมเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเปิดให้เพื่อนฟังนะฮะดูซิว่านางจะชอบหรือเปล่านะครับผมก็ ไว้ เจอกันใหม่นะฮะโอ้โหคือมันเปิดไอ้นี่ฟังบ่อยมาก บ้านพี่สกลหนาวแล้วนะครับผมคือแบบเปิดเป็นสิบรอบยี่สิบรอบนะฮะเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้กันว่าจะติดหรือเปล่า ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ